สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม Black Lightning เองครับ แล้ววันนี้ผมจะมา cast มินิเกมอะไรนิดๆหน่อยๆครับ ชื่อว่า Mega Man Unlimited อ้าวกดอะไรกด Enter ใช่แล้ว ก็เกมนี้เป็นเกมของ fan-made ที่โมโหแคปคอมไม่ยอมทำ ภาคใหม่ขึ้นมาแล้วทีโอเฮีย อันนี้แบบทำเป็นแบบ Mega Man original มาก ผมไม่เคยเล่นแต่แบบ Rockman X ซึ่ง ผมคิดว่าข้อเสียของภาคแบบนี้มันมีอยู่แค่ <laughs> มันกระโดดไต่กำแพงไม่ได้ครับ เดี๋ยวแป๊บนึง กูควรจะเลือกอะไร แทงแมนแล้วนะครับ มนุษย์รถถังอะ เป็นแฟนเกมที่ทำได้ ดีโคตรอะ เท่าที่ดู น่าจะมีคนรอมานานแล้วนะฮะแบบ แล้วกูกดอะไรบ้างซ้ายขวาหน้าหลังเอาไอ้นี่สไลด์กระโดดแล้วกูยิงยังไง เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้กูยิงยังไง <laughs> เฮ้ย อ๋อนี่ยิงโอเค ผมว่ามันบังคับยากไปนิดนึง กระโดดทีๆได้ด้วยโอเค เฮ้ยเฮียโอ้ย เฮ้ยอ๋อมีคนเตือนผมบอกว่า แม่งยากโคตรโคตรโอ้ ไอ้เฮีย นี่อะไรเนี่ยครับดักอ่ะ โอ้ จริงด้วยแม่ง ไอ้เฮียนี่อีกแล้วครับเอาแม่งก็เดินหนีด้วย <laughs> เดินหนีทั้งที่แบบ โอ้โห เฮ้ยไม่เอา เฮ้ยบอกว่าไม่เอาไงเฮ้ยไอสัตว์มึงเกิดใหม่ กูไม่สนแล้วเฮ้ยกูไม่สนใจมึงไม่สนใจมึงมาก เฮ้ยนี่เป็นไงล่ะ ก็มันก็เหมือนกับ Rockman ธรรมดาแหละครับแต่มีคนเตือนผมว่าแม่งยากหินโหดหินมันโหดหินมาก โอ้ย โอเคผมขอโทษที่ตะโกนใส่ไมค์โอ้ เหี้ย แล้วแบบถ้าชีวิตกูหมดนี่ไม่ใช่มาริโอ นี่ไม่ใช่มาริโอเนโกะนะครับแบบถ้าชีวิตกูหมดนี่กูต้องมาเริ่มตรงนี้ใช่ไหม คิดผิดหรือคิดโอ๊ย คิดผิดหรือคิดผิดวะเนี่ยมันเล่นด่านนี้ไม่ใช่ด่านไหนแม่งก็โอ๊ยไอ้ห่าเอ้ย อู้มันหนีไม่ทันไอ้ห่าเอ้ยตายแน่ๆเลย นี่กูเล่นเกม Rockman ได้กากขนาดนั้นเลยเหรอแบบ จริงๆผมสัญญาแล้วผมเป็นแฟนเกมเนี่ยแต่แบบ ว่า ทำไมผมเลยเล่นได้กากขนาดนี้หรือเพราะอันนี้มันยากไปจริงๆเฮ้ยไม่ เฮ้ยไอ้เหี้ยโผล่หน้ามาโอ๊ยขอโทษโอเค เฮ้ยพลังเราต้องอัดโอ้โหเหี้ยเพิ่มทีละ2 ขีด เอาไปให้หมาแดกเลย โหนั่นโอ้ไม่ ไอ้เหี้ยลูกเล่นอะไรของมึงวะเนี่ยโอ้ยโอ้โหเหี้ยโอ้โหวันอัพวันอัพ ไปไกล ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว ไอ้เหี้ยเล่นตรงนี้เลยเหรอ เกรงใจกูบ้างวะ เออก็ยังดี จับทางมึงได้หมดแล้วเพราะคุณเล่นมารอบที่3แล้วยังไงล่ะ เฮ้ย เฮ้ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บ แหมไอตัวใส่หมวกนั่นไม่เร็วไอ้เหี้ยที่กูจะเกลียด นี่กูไม่ยุ่งกับมึงแล้ว ไม่คุยด้วยไม่เอาไม่คุยงอน ส่วนมึงตาย ตายตาย ไม่มีการขยับถอยหลังหนีอู้หูอู้มากันเป็น double เฮ้ยของที่ drop ไปแล้วของที่ drop ใน map ไปแล้วมันจะไม่ drop อีกเหรอเนี่ย เฮ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่ง ไอ้ดืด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 นี่มีการสไลด์หลบนี่ไม่เอา ตูดกูเสียวตูดแล้วเกินโอ้ย เหี้ย เฮ้ยโอ้โห มีการดักหน้า ชิบหายแล้วชีวิตสุดท้ายกูก็ว่าแบบ ชีวิตนี้กูจะไปถึงบอสไหมเฮ้ยไม่เอา เราขอปฏิเสธน้ำใจของนายขอบคุณ เฮ้ย เนี่ยมีการเกมแหลกเล็กน้อยผมว่าเสียงแม่งต้องดีเลย์อีกแน่ๆเลย เฮ้ยลงผิดที่ มึงเฮ้ยลืมไปกูงอนมึงกูไม่คุยกับมึงไม่เอา ไม่เราไม่คุยด้วยเราไม่ใช่เพื่อนกันเฮ้ยเยี่ยม เฮ้ย ถึงบอสแล้วจะเป็นยังไงเนี่ยผมนึกภาพไม่ออก เฮ้ยดึ๊บดึ๊บนี่ one up ถึงกับ one up เลยมันก็แจก one up ง่ายดีนะครับ เฮ้ยมึงเฮ้ยไม่โอ้ยโอ้ยเอาบานโขก เออดี โอ้โหมึงเล่นงี้เหรอ เฮ้ยเดี๋ยว นี่โอ้ โอเค ลงไปลงไปลงไป โอ้ ชีวิตกูจะน่าอนาถไปไหม เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโหเหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย อย่าบอกนะว่าไปเติมตรงนู้นอะไอ้สัตว์ขอจุด save ให้กูหน่อย นะถ้าได้โอยถ้าได้สงสารชีวิตกู ไอ้เหี้ย โอ้ย กูว่ากูรีชีวิตแม่งดีกว่าครับสองชีวิตนี้ ถ้าจะแบบ ผมไม่ยอมแพ้ stage นี้เราจะบอก ถ้าผมไม่เจอบอสนี่ผมไม่มีหน้ากลับไปหาแม่แน่ แม่รอผมอยู่แม่รอผมอยู่ เยี่ยมโอ้โหวันอัพต้นเกมใครทำอย่างนี้ไม่ได้อีกแล้วอ่ะอีกแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ย อีกแล้ว คุ้มไหมเนี่ย โอเควิ่งไป อุ๊ไอ้เชี่ยปกติแม่ง ต้องตายอย่างนี้ดิ พี่นั่นมันของ drop กลาง map ของ drop กลาง map กูกักไว้ ไม่เราต้องเก็บไว้ ใช่เผื่อจุด save แม่งไม่มีให้แดก เฮ้ย เฮ้ยเฮียกูลืมมึงกูลืมมึงไปเลย ไอ้เฮียกูลืมปุ่มละเฮ้ยเฮียกูลืมเฮ้ยกูลืมปุ่มเอ้ย <laughs> ล้นเอา ล้นจนลืมปุ่มแล้วเนี่ย อ้าวไอ้เฮียโง่ มันจะโยนมาถึงตรงนี้ไหมครับ หุ้ยหุ้ยอุ้ยถึงมันถึงเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยนี่เฮ้ยมีหลบมีหลบ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮียไม่น่าไปแลกเลย อีตรงนี้อีกตายมึงตาย พอแล้วครับผมคิดว่ามันจะต้องดัดแบบนี้แล้วดัดกลับมายิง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 แล้วดัดกลับไปไอ้เฮีย อ๋อมันยิงระเบิดทิ้งได้โถ่เอ้ย แหมนึกว่าระเบิดมันคืออะไรซะอีกยิงทิ้งไม่ได้ เฮ้ยอะไรอ่ะเงินเหรอ โอ้ เฮ้ย what up เฮ้ยไม่กูลืมมึงลืมอีกแล้วครับ นี่ต้องอย่างนี้ อันนี้กระโดดเฮ้ยนี่ยิงระเบิด เฮ้ยไม่นายไม่ได้แดกฉันหรอกเฮ้ยโอ้ยเชี่ย เฮ้ยไม่ นี่ ไอหัวเขียว เฮ้ย ได้ไงวะครับ แหม่ เฮ้ยไม่โอ้ย กูขอยืมหมวกมึงมาใส่เลยได้ไหม กูไม่ลืมมึงแล้วกูความจำดีนะจะบอกให้ โอ้ไอ้นี่โดน3 ดอกตาย ต้องมีสมาธิ โอ้ 2เฮ้ยเฮ้ย ได้ไงวะ อันนี้3ดอก3ดอก1 2คุณนับเลขเป็นนะเว้ยคุณนับเลขเก่งด้วย เฮ้ย ผมว่า ไม่เราจะไม่เบื่อครับเกมคืออะไรที่ท้าทายครับซึ่งแบบ เราต้องผ่านไปให้ได้ครับแล้วความสนุกจะรอเราอยู่ข้างหน้าผมเชื่ออย่างนั้น ใช่ครับผมจะไม่เบื่อผมจะแบบไม่อารมณ์เสียกับเกมที่ยากเกินไปแบบที่คนอื่นเขาทำกันนะฮะ ใช่มันคือความท้าทายของเกมนะฮะแล้วโอ้มันท้าคนเล่นว่า มึงทำได้เปล่า ที่จะเล่นเกมนี้อย่างมีสมาธิดีๆนะอย่างนี้ไง ว่าไม่เอา <laughs> ให้สัญญาณกูก่อน ให้สัญ นี่ยังรอ ให้สัญญาณกูก่อนนะครับ โอเค โอ้ งี้เหรอ อีกดอกเดียว คว้างมาคว้างมันดีโอ้ ไอ้เหี้ยดอกเดียวเสือกไม่โดน เฮ้ยไม่ โดนแล้วลงไปสู่สวรรค์เบื้องล่างโอ้นี่สวรรค์ โอ้โห ไหนเพื่อนโอ้โอ้โอ้ไง เฮียและไอ้บันไดนั่นมันคืออะไร เฮ้ยกระโดด ดูสเต็ปการขยับเท้าติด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  โอ้โอเคโอเค ขึ้นไปดิ โห น็อต นั่นคือน็อตครับ เสือกมียิงหันท้าย มึงมีหันท้ายยิงเหรอ หันท้ายยิงทำไม ไม่โดนกูหรอก กูจะเก็บตังค์ <laughs> ไม่ได้แดกกูเลย เอาครับผมภาวนาว่ามันจะมีจุด save อยู่ อีหลุมหนามนี่อีกแล้ว เดี๋ยว หันหน้า ทำสมาธิกันครับก็อีหลุมหนามเนี่ยมันเป็นอะไรที่สยองสุดๆเลยครับเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวแม่งต้องมีแบบหนามเยอะๆโอ้โหเยอะ โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ถึงไหนแล้ววะอ๋อเออใช่ผมเหลือศูนย์ชีวิตได้ไงวะเอาไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่ หนึ่งสองเอาไอ้เหี้ย ผมอะ สอง ผมอะดิ เกม Rockman ภาคไหนต่อภาคไหนก็ตามนะครับ จุดสังเกตของมันมีอยู่อย่างเดียวเอ๊ะมีอยู่อย่างหนึ่ง <laughs> คือ ถ้าเราขยันเดินกลับหลังไปแล้วเดินกลับมามอนก็จะอยู่ที่เดิมครับ มันเป็นอะไรที่ขี้โกงมากแบบแล้วถ้าเราหนีมอนที่เลือดน้อยๆไปมันก็จะกลับมาเลือดเต็มเหมือนเดิมหรือไม่ก็แบบว่า ฆ่ามันไปแล้วแล้วเดินกลับไปเก็บของครับ เดินกลับมาแม่งก็ยังอยู่ที่เดิมฮะแม่งเกิดมาใหม่ นี่ step มันอยู่ที่ step เฮ้ยไอ้เหี้ยลืมปุ่ม <laughs> ไปกระโดดใส่ เฮ้ยมาอยู่ดักหน้าดักหน้าทำอย่างนี้ได้ไง ทำอย่างนี้กับกูได้ยังไงกูเป็นคนเล่นนะอู้ หนึ่ง เฮ้ย โผล่มาดิโผล่มาดิ ชี้ เฮ้ย ไม่ได้การแล้วครับไม่ต้องอย่างนี้อุ๊ ไม่น่าแลกเลย มันคุ้มไหมเนี่ย ไหนจะไอตัวนี้อีก ก็อย่าหลงปุ่มอย่าหลงปุ่มอย่าหลงปุ่ม ไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่ <laughs> ช็อปมันมีอะไรวะครับ ก็แบบว่ากูมีอยู่76 บาทแล้ว เหยียบน้ำ เหยียบน้ำได้ครั้งหนึ่งอีเฮียนี่ช่วยตกเหว ไอ้นี่ให้ไอเทมระหว่างแมป ถัง E ถัง W นี่อะไรเนี่ย เวพอน อ๋อแบบเวลาได้เกาะ มาแล้วมันจะ ฟื้นค่า SP เรื่อยๆ ก็ ถัง E แล้วกันครับ ใช่ครับ ถัง E ก็ ถัง E ถังหนึ่งพอก่อน นี้มีการใส่หมวกเข้าไปครับ ก็ จริงๆนะครับถ้าผมไม่เจอบอลนี้ผมไม่มีหน้ากลับไปหาแม่แน่ๆครับ เฮ้ย2 ดอกแล้ว เฮ้ยโอ๊ย ไม่ตายสิจอร์ด โดนไป3 ดอกรวดๆครับ ต้องผ่านอีเฮียนี่ให้ได้ เฮ้ยไม่โดน2 ดอก โผล่หน้ามา เยี่ยม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้างบนยังมีน็อตเหมือนเดิมไหม มันคงไม่ให้ผมปั๊มตังค์กันแน่เลยใช่ไหมครับ เฮ้ยยังมีเว้ยรวยแล้วงานนี้ โอเค เฮ้ยกูลืมมึง ใจเย็น มันยากจริงๆครับขนาดหน้าปกยังถึงกับล็อกบัสเตอร์แตกเลยครับ แตกเหลือแต่สายไฟไปเลยเฮ้ยสายไว้โอ้ไอ้เหี้ยนี่โอ้ มาเป็นบอลเกงกีโอ้ยเหี้ย คุณจะทำยังไงกับมึง ก็แบบว่าประมาณเนี้ยครับเอ้ยยิงกันไปยิงหนึ่งเฮ้ยจะมาเฮ้ยจะเฮ้ยจะ มาล็อตสองก็มาดิมาดิ มาดิยิงมาเฮ้ยยิงมา เฮ้ยไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่ สู้กูไม่ได้หรอกสู้กูไม่ได้หรอกเอาโล่กันทำไมโอ้ นี่ต่อไปแล้วครับจะเจอกับอะไรก็ไม่รู้แล้วครับงานนี้ โอ้โหมึงขี่โอ้ มึงขี่แล้วดังหมดเอ้ยไม่ เฮียมึงแก้แค้นไอ้เหี้ยเสือกเริ่มตอนนี้อีกโอ้ มึงไม่คิดจะเอา save ไว้กูใช้พวกเลยเหรอ ขยับหัวโชยไอ้เหี้ย สวัสดีอลิโอ้ย มึงสวัสดีกูอย่างนี้เหรอ เหี้ยเสือกขี่รถถังมาด้วยสัตว์ โอ้ยมีวิ่งชาร์จ กูรู้หมดทุกอย่างเนี่ยกูรู้พ่อมึงเป็นใครแม่มึงเป็นใคร ได้กันมากี่ครั้งแล้ว กูรู้หมดแล้วเนี่ย โอ้ เยสวันอัพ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  เฮ้ยโอ้โหแม่งหนีไม่ทันทุกที ขอ save ให้กูมั้งเถอะนะ แบบชีวิตกูจะได้แบบ เป็นสุขเป็นสุขบ้างอ่ะไม่ต้องมาขยับหัวอย่างเงี้ย โอเคเอากูหลงปุ่มอีกแล้ว ก็แบบว่า เฮ้ยไม่ เดี๋ยว มีปรับปุ่มไหมหลายรอบแล้ว เสือกไม่มีเลย ไม่ครับผมจะไม่โมโหเกมครับเกมมันทำออกมายากผมก็ต้องเตรียมใจเล่นไว้แต่แรก แรกแล้ว ผมต้องมีหน้าไปเจอบอสให้ได้ครับนั่นคือจุดประสงค์ครับ เราต้องปกป้องโลกครับใช่ครับ Rockman นี้มาเพื่อปกป้องโลกโดยเฉพาะเลยครับไม่ได้ปกป้องตัวเองเลยเฮีย แหมมากับบัตเตอร์อันเดียวลุยบอสลุยหาเลยได้หมดเลยเฮีย มึงคิดว่ามึงเป็นใคร Rockman มึงเป็นใคร กูช่วยมึงได้เยอะไหมเนี่ยฮะคนเล่นน่ะช่วยมึงได้เยอะไหม โอ้ยถึงกับกระตุก นี่มันยังอัดอยู่เปล่าวะเนี่ยไม่ใช่กระตุกเลิกอัดนะเว้ย อ๋อ กดโอ้มีวิ่งกลับมาที่เดิมวิ่งกลับมาที่เดิมเหรอพ่อมึงไม่ได้อยู่นี่ เฮ้ยเชี่ย ไม่ได้แดกกูหรอกนะจ๊ะเอาหัวหน้าไปอีกดิ2 ดอกแล้ว3จบโอ้ไม่โดนเลย มาแล้วครับอลิเก่า โยนมาก่อนดิอุ้ยมันโยนมาจริงๆด้วย1 ดอก 2เอามา ได้เธออีกละ เฮ้ย เฮ้ยกูลืมปุ่มอีกแล้วอะครับจะกระโดดอะ อ้าวปั๊มตัง มา แม่กูลืมไปกูยังไม่ game over โอเคครับตรงนี้ ขยับซ้ายไว้โอ้ยเหี้ยกูบอกให้ขยับซ้าย เยี่ยมมาถึงตรงนี้อีกครั้ง เหยียบซ้ายไว้ ไอ้บอลเกมกิ มา3 อัน โอ้ยยิงไป3 ดอกเหมือนกัน ยิงมาดิ6เยี่ยม คราวนี้ก็ไอ้รถถังแล้วครับโอ้ย ฮู แม่งแยกมาจากรถถังฮูไม่ เสือกแยกมาจากรถถังด้วยคนพ่องตายป้องตายพ่องดึบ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  ไม่นายไม่นายตายเถอะนะตายเถอะนะฉันอยากเห็นฉากอื่นแล้วแบบฉันอยากจะไปต่ออู้คุณได้ไปต่อแล้วครับ โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ ทีละดอกเหรอวะเนี่ย อ๋อยืนอย่างนี้ยืนอย่างนี้พอ3 ดอกเยี่ยม นี่อะไรโอ้โห กูเอาหัวโหม่งนั่นหน่อยก็ไม่ได้เฮ้ยช่วยกันด้วยเฮ้ยไม่โอ้ยไอ้สัสเหี้ยไอ้เพดานเหี้ยอู้ เฮ้ยเฮ้ยก็มันทำไมมึงตายดิเฮ้ยไม่โอ้ว้าวว้าวไม่3 ลูกของมึงกูไม่ได้แดกกู โอ้ย ขอกูหายใจเลยได้ไหมได้ไหม เฮ้ยหลงปุ่ม ไอ้นี่มาหน้ามาหลังชิบหาย ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ฉันไม่ตายตรงนี้แน่ๆเข้าใจไหมนายชื่ออะไรนะ <laughs> ลืมไปแล้ว เฮ้ย อีกสักดอกหนึ่งครับตายแน่ๆอีกดอกเดียวเฮ้ยเยี่ยม ไอ้พลังตรงนั้นผมจะไม่สนใจแล้วนะครับเพราะเสี่ยงตายเหลือเกิน เฮ้ยโอ้โหเกือบเดินไปหาแล้วเฮ้ย what the fuck what the fuck โอเค ก็ผมจะไม่กลับไปหาแม่สักวันหนึ่งแล้วนะครับ <laughs> ก็ พบกันใหม่ part หน้าผมคิดว่า ใช่ พบกันใหม่ part หน้าวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับผมไม่ไหวแล้วแม่งคือ อันที่จริงผมต้องกลับไปทำงานอะไรประมาณนี้นะครับผมไม่มีเวลาว่างมากนักอะไรอย่างนี้ ผมก็แค่ต้องไปแล้วเฉยๆครับพบกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับ